สวัสดีครับทุกคนฮะพบกับเกม Zelda ภาคที่สองกันนะฮะตอนนี้ผมอยู่บริเวณด้านหน้าของศาลเจ้า ชื่อว่า ซึรากามิกะนะฮะโอเคอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะฮะใกล้ๆกับเมืองเครูโดะนะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกัน โอเคฮะ ศาลเจ้านี้นะฮะนี่ฮะก็ เห็นแล้วว่าต้องใช้ กระแสไฟฟ้านะฮะโอเค เริ่มกัน เอา อ๋อ แค่ แค่นี้ก็ได้เหรอไม่ได้เออต้องเอามาติดด้วย เอาเอา เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย เวลา เวลาอัดคลิปจริงทำไมมันชอบมีการผิดพลาดวะเนี่ย <laughs> แอบบ่นนะ โอเคให้ไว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  อ่าโอเคครับต่อไปนะฮะ ตรงนี้เนี่ยมันจะ ไม่ถึงทันทีเพราะฉะนั้น เราจะให้มัน เหวี่ยง แล้วก็รอจังหวะที่ มันมาแบบนี้ดูดกันฮะจุ๊บกันอ่า ให้มันจุ๊บกันนะฮะ โอเคแล้วเดี๋ยวเราก็ขึ้นไปข้างบน ต่อไปนะฮะ ไปเอาหีบก่อน เนี่ยหีบอยู่ตรงนี้เราก็แน่นอนฮะ ใช้ skill ย้อนกลับ โอเค ได้โล่ของเผ่าโซนา แต่ว่าโล่เราเต็มนะฮะ เอาอะไรทิ้งดีวะเนี่ย อันนี้ อ่ะอันนี้ทิ้งก็แล้วกัน โอเค อ่ะไปลงข้างล่าง แล้วก็จุดต่อไปฮะ เราขอเสา โอเค เพื่อที่จะเอามาทำเป็นกระแสไฟฟ้า โอเค ผ่านเรียบร้อยครับ ความยากที่ศาลเจ้านี้ก็ระดับนิดหน่อยนะฮะ ไม่ยากมาก ไม่ซับซ้อนเกินไปนะฮะ โอเค ผ่านแล้วนะฮะ ก็ขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามารับชมกันนะฮะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วย แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่นะฮะ ส่วนคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย